สวัสดีครับนี่อยู่ผมเหมือนเดิมนะครับครับวันนี้มาแก้มือบ่อหนึ่งนะ ปลาสามร้อยโลวันนี้คนก็ หลวมๆหน่อยนะครับ คนก็หลวมๆหน่อยก็มาขอแก้มือได้ตัวเดียว เมื่อก่อนรอบก่อนมาได้ตัวเดียว <laughs> หลุดหมดเลย วันนี้ก็มาขอแก้มือใหม่ครับมีปลาออเดอร์ครับพี่เขาสั่งมาประมาณเกือบสิบตัว ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ได้ก็ถ้าไม่ตายก็ต้องไปขอซื้อเพื่อนข้างๆครับ เพื่อนนานๆนะข้างๆที่ได้กัน ไปครับมาลุยกันเลยครับผม มามาลองกันเลยวันนี้ ใกล้ๆเลยขาดแล้วมั้งครับเนี่ย รู้สึกว่าตรงข้ามมันอาจจะเงียบนะวันนี้ ปลาขึ้นท้ายๆเลยครับวันนี้ หรือว่าสีไม่ถูกใจ ตายแล้ว ต้องสีออกทึบๆแล้วมั้งเนี่ย สีไม่ถูกใจหรือเปล่า <laughs> หรือไม่มีปลาฝูง นั่นแน่ไปแล้วท้ายบ่อ สีไม่เห็นนะเนี่ย ลองเปลี่ยนสีใหม่ อยู่ท้ายปลาฝูงอยู่ท้ายเลย ระยะบอกนะอยู่ท้ายนะ <laughs> ไปขอตัวแล้วกันผมไม่ขอตัวนึงแล้วกัน ของคุณกี่ตัวเนี่ยผมขอสักตัวได้ไหมเนี่ย ขอลองสักตัวได้มันเป็นยังไงเนี่ย ไม่มีแรงปะทะเลยอ่ะ ไม่เห็นว่าตึงๆเป็นยังไงเลย กัดใกล้ไหมครับนะ
ตัดสายแล้ว
ปิดเบรกอย่างตึง น้ำสีใหม่นี่เดาทางไม่ถูกเลย
เราหัวองค์เดียวกันนะท็อป
เป็นยังไง
นั่นเลย
ตึกตัก นี่เขาโดนกันแล้วนะ เราหลอนไง ลนแล้วไม่ได้นะ เขา เขาเดินไปตรงไหนก็โดนดึงดูดปลา มันเป็นยังไง
เขากลางหลุมเองเราต้องกลางหลุมเอง
หาปลาจร โอ้ย ปลาฝรั่ง เขาเดินไปกองก็โดนนะ เส้นกอ
เขาโดนแหละ
เฮ้ย มันมันไม่ใช่อะคนละอย่างคนละมือคนละแอกแล้วเนี่ย ไปตกปลาช่อนมาทีเดียวเองไม่มาไม่เอาเลยเนี่ย น่าจะโดนสายกัน
ข้างล่างเอา
อืม โอ้โหตัวแรกไว้ได้ ฟอกเลย แป๊บนึงนะ โดดนะ เล็กฟอกนะครับผม กระเลนส่งเล็ก นะ โอ้ยใส ให้คืนเลยตึกตึกตึกเลยหัวเลย รีบนะ อุ้ย อุ้ยว้ายหลุดละ ขาด
ขาดนะ
เออ
โดนตัวแรกก็เอาซะแล้ว
ตาย โอ้ขาดเลยเว้ย เบรกก็ไม่ได้แน่นเลยนะเนี่ย
เบรกอ่อนอยู่
ตายสิบหกไม่อยู่แล้วช็อก เอ้ย ศูนย์ครับ น้ำเช้าไม่โดนสักตัวเลย
ขาดด้วย
น้ำเช้าไม่โดนเลยมันไม่กัดเลยหัวจิกเปล่าก็ไม่เอาเนี่ย มีแต่สีเขียวเกล็ดไม่เอาเลย
อะไรเกี่ยวเกี่ยว
ฮะของผมมีแต่สีเขียวเกล็ดไงปลายาง สีอื่นไม่ค่อยมี พอเปลี่ยนน้ำสีใหม่แล้วไม่ไม่เป็นเลยเนี่ย โอ้ย อื้อหือ ตายแล้ว เดี๋ยวขอเล่นยาวๆเลยพวกนี้ กี่ขาไปลองละ อืม เล่นหนักไม่ได้เลยขาดช็อกเล็กด้วยผมไม่ได้เปลี่ยนช็อคใหม่นะ แต่ต้องยี่สิบสิบหกไม่ไหว เมื่อกี้เมื่อกี้สั่นกึ่งกึ่งกลืนเมื่อกี้กลืน นี่โดนขอบตัวเนี้ย อ๋อ ไม่ไรนะขวัญเดี๋ยวเดี๋ยวผมแปลก็ได้ เดี๋ยวผมแปะก็ได้ ว้า โอเคครับ ขอบคุณครับ โอ้ตายแล้วถ้าตัวแรกไม่มานี่แย่นะเนี่ย โอ้ย ติดขอบเลย หมดละเหยื่อ นี่กระเด็นไปละเหยื่อ ตัวแรก มาแล้วครับ มา ไล่เก็บสู้ใหม่อยู่หัวบอยแล้วเนี่ย ล็อกเฟสนะ มาเลย คนละตัวนะ กาแลนครับวันนี้
กลาง กระแลน
โอ้ไล่ไล่สีกว่าจะเจอ
บอกฝั่งนู้น สีอะไรนะ
ดำทอง กินดำทอง ครับ ไอ้ยิ่งกว่า ดำทอง โอ้ยดูดิ โอ้ย
เหนื่อยหน่อย แล้วปลาที่ยังไม่กัดเนี่ยมีเยอะเลยนะเนี่ย
เยอะสองร้อยกว่าตัว
ตัวเลยนะ
เหลือเป็นเหลือเป็นร้อยกว่าสองเกือบสองร้อยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวมันอั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ใครมารวย
ถ้ามันกัดนะโอ้โหนี่บันเทิงเลยนะ
เนี่ยพรุ่งนี้ใครมาเก็บตก โฮอินวันเลย อืมมาละ
สวิงนี้เนี่ย เอาสวิงให้แป๊บนึง
ครับตัวนึง คืนเลย โฮอินวันเลยนี้
อย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ เก็บเก็บใช้สวยด้วยใช้สวยด้วย
กลัวขาดอย่างเดียว อืม
โอ้กว่าจะไล่สีเจอ
อืม ขอเล่นหน่อยนะแป๊บนึงนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเล่นเลยเล่นเลยเล่น
อู้หลุดอีกแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยตายแล้ว โอ้ยตายไปคมแล้วไปเลย โอ้ย
โอ้ยนี่เกือบสองแล้วมั้งสองมั้ง
หลุดสามแล้วเนี่ยผมอะ
ปึ๊กเลย
โดนละโดนละโดนสายละโดนสายละของใคร เอาของไม่หลุดเลย
แจ็คเรียกผมเนี่ย
อุ้ย อุ้ย โอ้ยตายแล้วกูปลาแพงแล้วกู ปลายแพงแล้วโอ้ ตายเลย
โอ้ยละหัก
เรียบร้อย
หักครึ่งเลย
เรียบร้อย ปลาแพงแล้วครับวันนี้
โอ้โห
เมื่อวานนะเมื่อวานนะ โอ้ นี่หักไปแล้ว เขาล่มไปแล้วคัน นี่ โอ้โห อะไรวะเนี่ย
ไปโดนซ้ำใหม่
นี่
เอาปลาไปแดกแล้ว
ไปแล้วเหยื่อโอ้ย เอาแต่เหยื่อไป
เอาอะไรไป
เบ็ดไม่ติดโอ้จบแล้ว
เอฟล็อกไง
เออ <laughs> ดำเลยเอาเอาแต่เหยื่อไปเลยเหลือแต่ตัวเบ็ดแสบจริงๆเลยปลา เอาแต่เหยื่อไปตัวเบ็ดไม่เอาอ่ะโอ้สุดยอด
เอาดิ้นๆอยู่เนื้อมันหวานดี สดๆใหม่ๆออกจากบ่อ
เขาต้องมีการไปแช่ไปอะไรให้มันละลายเขาไม่เอาผู้หญิง
ผมออกจากบ่อมันก็เทน้ำแข็งใส่แล้ว ให้มันมีน้ำ แค่นั้นเลย
อือ โอ้ยตายแล้ว หลุดนะหลุดหลายตัวนะ ถ้าหลุดนี่เอาหกเจ็ดตัวแล้วเนี่ย โดนสายใครด้วยครับเนี่ยโดนสายใครเปล่า โดนสายโดนสายเฮ้ยโดนสายเฮ้ย เดี๋ยวนะ
ติดสายขาด
เกี่ยวสาย
อย่าหลุดนะเว้ย โอ้ ไหวไหมนะหมูไหวไหม
อยู่แล้วนะ
อ่าอยู่แล้วอยู่แล้ว ได้แค่นี้แหละ โอ้โห
ตัวนึงป่วนอยู่
สายใครไม่รู้ครับเนี่ย
มันมีแต่ตัวหนึ่งป่วนป่วนอยู่อย่างเงี้ย
สายเหลืองเลยของใคร สายขาด
นี่ก็ดีให้ขาดไหมเฮ้ยสายขาดมันปลาอะไร
แต่ดูเหยื่อ
ปลายาง
สายเส้นสีเหลืองเลยอ่ะ
สายสีเหลือง
ไม่ใช่กระดีปลายางเหรอปลายางปลายาง น้ำเช้าเลย เดี๋ยวดูแป๊บนะ หูขาดยาวอยู่เดี๋ยว
ก็นี่แหละที่มันลากสายผมวิ่ง มาวัดมา
ปลายางออกสีขาวๆเลยท่านเนี่ย เอาครีมไม่ได้เอามาอีกโธ่ อยู่นู่น
เอา
สลิงสลิง
สลิง
ปลายางตัวขาวๆหน่อยฮะ โอ้โหเบ็ดยังใหญ่เบอร์สี่เบอร์นี่เบอร์สองเนี่ยเบ็ด ไม่รอดเบ็ดเบอร์สอง อือหือ
แม่ปลาแปะ
เดี๋ยวปกติไม่ตั้งแต่ ปีใหม่แล้วก็มาบอสองแล้วก็บอสองนี่ไม่เคยขาดทุนเลยสิบ เจ็ดแปดเก้าสิบมัน
เออเมื่อวานมาได้เท่าไหร่นะเมื่อวาน
ไม่ได้มาทำโอแล้ววันนี้
อ๋อ
พี่หนุ่มมาคนเดียวฮะ
อ๋อ
ผม
พี่หนุ่มรวย
มา
รวยเหรอ
ไงรวยแล้วมั้งหนุ่มอ่ะ แกไปเนี่ยหกหกผมหกเจ็ดตัวนะ
โดดปึ๊บ
เอาเนื้อหมูไปแล้ว รวยแล้วมั้งเนี่ย แกก็ได้เลยนะกระดีเคาะ
อืม
ตั้งแต่คันหักวันนี้เคาะเบสไม่ได้ปลาไม่ได้กัดสักตัวใช่ไหมล่ะ
เฮี้ยนเลย
ไอ้กระดีก็กระดีก็เกี่ยวเนี่ย
เออ
เหียนไปเลย
ไอ้คันมือมือไม่ได้เลย
เฮี้ยนไปเลยอ่ะ
ผิดมือแล้ว
เออ มันเฮี้ยนไง เราจะไปซื้อน้ำนี่ยังไม่ถึงก็คือ
นี่น้าเขาหมดเลยเนี่ยไม่ได้ไปซื้อนะ
เดินแวะไปเรื่อยผม
อุ้ยนี่ไง โอ้ยก่อยิงเลย
มาจริงว่ะ สวิงสวิงอ่ะเดี๋ยวสวิงไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแปลกก็ได้นะแปลกก็ได้ โอ้โหดูดิโดดโคตรสูงอ่ะจะขาดเอาเนี่ย คิดมากกออย่างเดียวคิดมากเลย กลัวช็อกขาดเดียว โดด
ปลาเราไม่
อุ้ยแน่นอนว่ะแม่งกินจริงเว้ย
บอกแล้วมีใครกอมีใครกอ
อืม
เบรกก็ไม่ค่อยจะดีด้วยรอบ
เอาเบรกไม่ดีก็ท้อง โอ้ยเต็มปาก ปากโด
เนี่ยกลืนเลยเนี่ยนะกลืนเลยนะ
ปลามันดูด
กลืนเลยนะโอ้ย
เอ้ย ตรงกลางมันในนี่ไงมันอ่อน
เออ
ตรงกลางมันอ่อน ม้วนได้
เออหล่อซื้อม่วงเลย ม่วงมหาการ
ไม่น่ารอซื้อ
เนี่ย
ไม่น่ารอซื้อหรอก
อ๋อมันเว้าเหรอ ตรง
เว้าไงมันเลยออกไง
ข้างอ๋อข้างหน้ามันเว้า
อืม
ขอบคุณครับของใครนะครับเนี่ยเดี๋ยววางไว้ร่มๆนะ บอกแล้วแม่งบอกแล้วไม่มีใครกอใช่ไหมกอเลยไม้แรกเอาเลย
พอมายาก
เออไม้แรกเอาเลยบอกแล้วเสียหมดเลยเนี่ย
เอาแล้ว
โอ้มีแต่หัวพี่หนุ่มวะเนี่ย
แม่งแล้วแม่งกินจริงด้วย
เออ เนื้อเข้าคอกลืนเลยอ่ะ
เออ
มีใครกอสีม่วงไหมเฮ้ยทำแต้ม
กอปลายางน้ำเช้าแม่งเลยเดี๋ยวกันเดี๋ยว ลงน้ำแล้วก็ไปกอก่อนดีกว่า
นี่
ปลายางน้ำเช้านี่แหละกอมันใหญ่
นั่งเคาะการแลนก็ไม่เด็กต้องการ
หัวจิกพี่หนุ่มมั้ยนะครับเนี่ยหัวจิกพี่หนุ่ม
ไม่แดก
เนี่ยสีม่วง ทั้งวันเนี่ยเพิ่งมากอโดนเนี่ย ว่าแล้วเคาะไงก็ไม่เอาก็ดียกไม่เอา นะครับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วครับผมประมาณสี่โมงครับวันนี้ขอตัวกลับก่อนนะครับ ก็เจ็บเยอะเลยครับวันนี้ได้ทั้งหมดสามตัวนะก็ซื้อปลาบางมุดไปอีกสี่ตัวนะออเดอร์เจ็ดตัว แล้วก็ที่สำคัญก็คันหักครับ Major Craft เอส เอ็กซ์ ของผมสี่แปดนะ spinning ตีใส่ร่มครับหักครึ่งเลย ก็เจ็บครับวันนี้ น้ำก็เป็นสีออกฟ้าครามนะครับเขาทำน้ำสีใหม่ก็ยากอยู่ครับวันนี้ ผมก็ไล่สีกว่าจะเจอได้ก็เป็นสีดำทอง กัดดีมากนะครับ ก็ยอมนะครับวันนี้หลุดหลายตัวเลย โอเคครับขอตัวกลับบ้านกันนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องนะ TOPบูรพาไม่แพ้ทีวีด้วยครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ